สรงน้ำพระนะคะ เออองค์ไว้ก็ดูทางนู้นด้วยลูก คุณก้อยตายเจ๊ นู่นด้วยลูกตรงนู้นจะองค์นึงนู่นน่ะนู่นอ่ะทายละสรงน้ำพระลูกนะอีกอันนึงลูกยังไม่หมดนู่นน่ะนู่นอีกครับ เออสรงน้ำพระ ได้เป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับ ทั้งหมดเลยลูก สงกรานต์ไทยที่เกาหลงเส่งนะคะ สีสันเกาหลงเส่งนะคะ นี่ค่ะ เสื้อผงเสื้อผ้า มีขายมีปืนฉีดน้ำทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้เป็นบริเวณร้านไทยนะคะ
เร็ว
เขาก็จัดสรงน้ำพระแล้วลูกนะ ลูกมาสรงน้ำพระนะคะ สาธุสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ นี่ค่ะบรรยากาศที่เกาหลงเส่ง บริเวณด้านนอกนะคะสีสันสดใส ประเพณีของไทยเรานะคะ แอลแอลสวย
นี่นะใส่ไม่ได้แล้ววันนั้นก็เลยมาใส่
มือแม่แม่ว่างแล้วกัน สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
อ้าวพี่หน่อยสวัสดีค่ะ เรามาเจอ creator เราอีกนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่เป็นบริเวณสวนเล็กนะคะเพื่อนๆประเพณีไทยเรานะคะสวนเล็กนี่ค่ะเขาทำอะไรกันดูสิ
เศร้าเจิงอ่ะ ทีมนับมาลัยแล้วก็ทีมขายมาลัยนะครับ เชิญหน้าเวทีนะครับ
แดงตรงนี้นะคะนี่ค่ะ